อ้าว อ้าว
มันให้เปิดไฟตลอดไฟก็เบิดแหละ
เออเปิดบ่เบิด
เอามา
ต้องเปิดดิได้ยินบ่เนี่ย
หมดเลย
บ่
ไปได้ไหม
ตะพื้นเอาน็อตมันไปใส่ตะพื้น
ได้ไหม
น็อตใส่
น็อตแบบนี้มันไปใส่ของผมน่ะ
น็อตไหน
น็อตอันหมุนๆมีเกลียวสองอันเนี่ย
ลองกี่ดู ล้อหลังนี่มันจะดึก
เดี๋ยวไหน
ไปลองดู
อันมัดอันนี้นะ
โอ้ยคุณชายสบายจริงๆโอ้โหย ไม่มีใครเทียบเทียมได้โอ้โห
นอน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 อย่าลงอย่าลง
นอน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 
อีกลง
มันยังหลังนะดูเลยนะ
ฮะ โหยางหลังแปร
มันยังหลังนะเว็บเลยนะ
โจ้แม่เรียก
เฮ้ย
พอไปเติมลม เติมลมเติมลม
พอฟื้นกี่ยังหลังเว็บเลย
แวบเลยบ่ เดี๋ยวพ่อแล้วไปเติมนะ ดูช่วยนะช่วย นั่งลงนั่งลงนั่งลงเมก นั่งลง นั่งลง
ฮะ
นั่งลง
สัจรุนะ สัจรุโมมากะโลปิซัล
พอรู้ว่าเติมล่ะ เติมเนี่ย
อยากแตกแล้ว
ฮะ
แต่ท่านพาสัจรุเนาะจะเอาใจสอดมาต่อย
ก็หัว บ่หัวเหรอ
สัจรุโมกะโล
พอบีบมึงดู
มันคือเจียงสมบัติ
หัวมันเสีย
สัจรุโมปิซัลมากะโลเริ่มมาคือ
หัวบ่
แรงลกแรงลก
บ่หัวบ่หัวพอไปเติมเลย
นี่โหเนี่ยบางทีเอาไม่คันใจเราจัง
บ้าน
พอดีเนี่ยซ้ำ
บ้าน
อืมมันมาเกินเธอ
เดี๋ยวพ่อจะเติมมันนั่นเติมสูบบ่สูบนี่นะ นี่สูบที่ขวามือเลยเติมไปเลย
คุณป้ารัตน์สวัสดีครับผมคุณกวินตราสวัสดีครับคุณฝ้ายด้วยนะครับส่งหัวใจมานะฮะขอบคุณครับผม
โอแม่อยู่ขวามือนี่นะโยกโยก
นะมาแล้วจ้าติดด่านจากแอดละไมนะฮะขอบคุณครับ
โอ้ยเขาแถมมาให้นี่แหละ
อย่าลืมกดไลค์นะครับผม EP 2 กับ EP 3 อย่าลืมกดไลค์นะครับ นอนสบายเข้าละนะครับ
แนวสูง สูงหูดังมันหน่อย
เขาเห็นมาสำหรับมัน
นะขอบคุณทุกท่านนะครับผมคุณเลดี้สวัสดีครับผมนะนิกกี้สบายจังนะครับ สบายเลยนะพี่นิกนะ ชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ฉันชอบอะไรแบบนี้
ค่อยๆลบ
ชอบแบบนี้นะ นิกกี้นอนสบาย
ค่อยลบ
แห้งเบิดเลยลูก
โอ้ลมหนาวพัดแรงทุกคน ลมหนาวพัดแห้งแท้ ได้อะไรกินข้าว นั่นแหละของแซ่บ โหได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
หืม อุ้ยยังไม่พอนะพี่ต้องไปหาซื้อใบตองอีกนะ
นี่
อืมคืนนี้ต้องทำทั้งคืนเลยอ่ะ
ทางก็ต้องไปตอนบ่ายที่ตลาดบายพาสถึงจะมี
กลางวันไม่มีหรอ
เดี๋ยวต้องไปถาม คนในเมืองอ่ะ โอ้โห ทุกคนดูบายสีพี่เฟื่องทำนะ สวยมาก นี่ระดับครูเลยนะเนี่ย
โอ้โหเยอะเยอะขนาดนั้น
จริงๆนะเป๊ะมากเลยนะฮะ
คือใครก็ทำด้วยไม่ได้เพราะว่ามือจะไม่เท่าเขา
ใช่
มือมันจะไม่เท่า
มือใครมือมัน
ใช่เนี่ยตัวนี้มันจะทำยาก
ทุกคนดูนะสวยมากนะฮะ
มัน แล้วมันต้องเกรงมือน้ำหนักมืออ่ะเนี่ย ตัวเนี้ย